สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับมะม่วง Mango Gaming อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Euro Truck Simulator นะครับ วันนี้เปิดด้วยภาพมุมสูงนะเพื่อนๆเปิดด้วยมุมโดรนนะ โดรนอะไรไม่รู้นะ <laughs> ให้เพื่อนๆได้ดูภาพกว้างนะครับ วันนี้มารับโหลดที่ท่าเรือครับ อยู่ในโปรตุเกสนะ ท่าเรือชื่อบริษัท เดี๋ยวผมดูก่อนนะ จำไม่ได้ <laughs> ดูก่อน ตอนก่อนเปิดคลิปก็ท่องแล้วนะฮะ มันชื่อทีซาลัดนะฮะ ทีซาลัดถ้าอ่านไม่ผิดนะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ เนี่ยเป็นท่าเรือของโปรตุเกสนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองลิสบอนนะฮะ ในประเทศโปรตุเกสนะเดี๋ยวจะไปส่งงานที่ เมืองปอโต้นะฮะ นี่ ไปส่งที่ท่าเรือเหมือนกันนะฮะ รับงานท่าเรือไปส่งท่าเรือ อ้อ มี viewpoint ด้วย เดี๋ยวไปเช็คอินกันด้วยนะฮะ ระยะทางก็250หรือ 52 กิโลประมาณนี้นะครับเนาะ งานเป็น Apple ฮะApple น่าจะบรรจุ ในลังมาแล้ว ผมไม่แน่ใจว่า Apple เป็นผลหรือว่า Apple แปรรูปมาแล้วนะ น้ำหนัก 18 ตัน เพราะว่าถ้าเป็นผลเนี่ย มันเป็นตู้ธรรมดาเพื่อนๆ มัน ไม่ใช่ตู้ reefer นะ มันอาจจะเสียนะฮะเนาะ น่าจะเป็น Apple แปรรูปมาแล้วนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ายังไงนะฮะ ในใบงานมันเขียนว่า Apple เฉยๆนะฮะ น้ำหนักงานก็ 18 ตันครับเนาะ วันนี้ผมเอา DAF มาเล่นนะ โอ้ เครื่องบินบิน 2 รอบแล้ว เมื่อกี้ก่อนเปิดคลิปก็บินไปรอบหนึ่งนะฮะ นี่บินอีกรอบแล้ว ชนสะพานไหมนะ ผมไม่ชนนะฮะ <laughs> นี่นะครับ วันนี้ขับ DAF เดิมๆฮะ ซึ่งเพิ่งซื้อมาประจำการในอู่อีกคันหนึ่ง นะครับ นี่โปรไฟล์นี้ผมก็เล่นเก็บเงินเองนะครับ แต่เล่นมานานแล้วครับ โปรไฟล์นี้ เล่นมาค่อนข้างนานแล้ว วันนี้เอา DAF มาขับเครื่อง 430 แรงม้านะครับ ส่วนเครื่องเป็นเสียงของ mod นะครับ C mod นะ เครื่องเสียงสมจริงนะ ไม่ใช่ Open Pipe นะ ออกแนวสมจริงฮะ แต่เหมือนจริงขนาดไหน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่เคยได้ยินนะ ของจริงว่ารุ่นนี้มันดังยังไงนะ <laughs> นะครับ ตู้ก็เทรลเลอร์ก็เป็นประมาณนี้นะมารับหาง แต่ผมเอาหัวมารับหางครับ นะ DAF ผมก็เดิมๆเลย ยังไม่ได้ทำเลยนะทำไมตู้มันไปห้อยอยู่งั้นนะ เสียวร่วงใส่หัวนะ DAF เดิมๆเลยครับ ซื้อมือสองมานะ คันนี้ซื้อมือสองมาแล้วมาแต่ง หัวนิดหน่อยครับนะมาเปลี่ยนเชสซี ตอนแรกซื้อมาเป็น 4x2 อันนี้มาเป็น 6x2 6x2 นะฮะ นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวระหว่างคลิปผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่า ตอนที่อัดคลิปนี้รู้สึกเจ็บคอไม่ค่อยสบายมา 2 วันแล้ว นะ แต่ก็อัดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ เจ็บคอนิดหน่อยครับกินยาไปแล้วก็ดีขึ้นแต่ว่าเวลาพูดมันยังเจ็บคออยู่ก็ขออนุญาตไม่พูดระหว่างคลิปแล้วกันนะฮะเดี๋ยวฟังเสียง เครื่องเสียง สิ่งแวดล้อมมันไปนะฮะในเกมไปนะฮะเพลินๆนะครับเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกด Subscribe ช่องให้ Mango หน่อยนะฮะ เพื่อนๆที่ดูมานานแล้วแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้มะม่วงนิดนึงนะครับวันนี้ขับคนเดียวนะพอดีว่าช่วงนี้ อ้นเขาไม่ค่อยว่างน้องเอฟไม่ค่อยว่างก็เลย ผมก็เลยขับคนเดียวนะฮะ ไปครับออกเดินทางกัน คันนี้ผมเล่น12เกียร์นะครับ12เกียร์นะ เฟืองท้าย 3.08 ครับผม12เกียร์ออกทางไหนวะ ออกทางเข้าแน่ๆเลยนะ <laughs> เนี่ยทางออกน่าจะอยู่นี่นะ เอ้ยหรือทางนี้วะ เดี๋ยวขอดูแมปก่อนนะอ๋อออกซ้ายผมก็จะไปออกขวาเฉยเลยถ้าขวาก็วนอีกรอบนึงนะ ออกซ้ายเอ้ยเดี๋ยวต้องวนก่อนปะ ทำไมมันเขียนว่าให้ออกได้เลยอ่ะแต่มันออกไม่ได้อ่ะอ๋อนี่โธ่ โอ้ย ตาเซอร์จริงๆเลยผมเนี่ย อันนี้ไม่ได้ติดแต่ลมมาด้วยนะฮะ มีแต่แต่เดิม <laughs> ไม่ได้แต่งอะไรเลยครับซื้อมาก็ขับเลย ติดแต่เขานะ ถูใหญ่เลยลูกพี่ ตรงนี้เราเคยเช็คอินไปแล้วนะฮะนี่มันขึ้นสีม่วงละ รอสัญญาณไฟกันนะฮะโอเคแดงเขียวแล้ว โอ้ ความเร็วตกเลยฮะ ขึ้นเนิน ตั้งแต่ผมซื้อ DLC สเปนมาก็มาวิ่งน้อยเหมือนกันนะ ทางฝั่งสเปนโปรตุเกสเนี่ย มาวิ่งอีเวนต์อย่างเดียวเลยแล้วก็ไม่ค่อยได้มา ตอนนี้วิ่งแค่50นะเพื่อนๆ โอ้เส้นนี้วิ่ง90เลยเหรอ เราไปเรื่อยๆแล้วกันนะคุณผู้ชม ว่า รีบไปก็ต้องไปรอ ลงของดีเนี่ย รอตู้ลงอยู่ดีนะ อันนี้มี Easy Pass นะ ด่านนี้ช่องเก็บเงินเยอะมาก <laughs> อันนี้เราก็ผ่านมา100 กิโลแล้วนะครับจากหน้างาน เกาคอให้แมวก่อนนะ <laughs> แมวผมมันมานอนเล่นด้วยนอน โอ้ยดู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  โอ้ดูมาปรับผมอีก เนี่ยเบียดมาหาผมเนี่ยปรับผมเฉยเลยนะฮะโอ้ดูคุณตำรวจเดี๋ยวแคป ถ่ายรูปไปหน่อยฮะ ถ่ายรูปไปส่ง ทนายหน่อยฮะ <laughs> โอ้โห ชนผมเฉยเลยนะฮะ อะไรครับเนี่ย โอ้โห ผมขับของผมอยู่ดีๆนะ ไม่ชะลอเลยฮะ ออกมา ชนแล้วมาปรับตังเราอีก ให้มันได้อย่างเงี้ย ไปแล้วนั่น เราอยู่ทางหลักนะ เราก็นึกว่าเขาจะชะลอให้เรานะ มันกระชั้นชิดเกินนะ ผมเบรกไม่ทันหรอก เบี่ยงออกซ้ายก็ไม่ได้ครับ มีรถมาเมื่อกี้ <laughs> ยืนไม่หลบเดี๋ยวไปเฉียวตูดนี่ ยังแค้นอยู่นะฮะ เมื่อกี้มาปรับเรา ต้องขออภัยนะฮะ ถ้ามีเสียงสุนัขเข้านะฮะ ดีผมอัพคลิปตอนกลางวันนะ สุนัขเขา สุนัขข้างบ้านเขาจะทักทายคนมาส่งของค่อนข้างบ่อยฮะ <laughs> ก็เลยจะมีเสียง แต่ปกติผมจะอัดกลางคืนครับ อัดแบบดึกๆฮะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเงี้ย มันจะไม่ค่อยมีเสียง อย่างอื่นเข้ามากวนเท่าไหร่ฮะ พอดีห้องคอมผมนี่อยู่หน้าบ้านเนี่ย ก็เลย จะถ้าเป็นกลางวันเนี่ยจะ ได้ยินเสียง สภาพแวดล้อมเข้ามาค่อนข้างเยอะฮะ เราต้องออกซ้ายนะ ใช่ไหมใช่เลย ซ้ายปะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เพื่อความชัวร์ซ้ายซ้าย มีมาอีกไหมเนี่ย ใกล้ถึงแล้วครับเพื่อนๆอีก14 โล ไปส่งที่ท่าเรือเหมือนเดิมนะท่าเรือบริษัทเดียวกับเมื่อกี้เลยฮะ เอาท่านผู้ชมเมื่อกี้มันตรงมาได้นะโอ้ผมก็ไม่กล้าตรงมานะ เอ็นไปอ้อมเพื่อ <laughs> เขาก็ทำทางให้ตรงมาอยู่นะโอ้ยเนาะ อ้อมเพื่อ <laughs> ไม่เป็นไรฮะไม่รู้ย่อมไม่ผิด ไม่เคยมานะครับที่นี่ผมยังไม่เคยมา โอ้เดี๋ยวเราแวะเช็คอินแป๊บหนึ่งนะ มีจุดเช็คอินแล้ว ต้องดับเครื่องด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ จุดเช็คอินเอา Grand Tour Guide The Harbor of Porto อ๋อ Harbor of Porto อะ เป็นวิวท่าเรือเนาะที่เมืองปอร์โต ไปฮะแค่นี้พอ <laughs> ดูเยอะฮะเดี๋ยวคลิปยาว นี่จอดช่องไหนก็ไม่รู้อะ ดูกันโอ้ข้างในนู้นเลย ไป ไม่รู้ว่าต้องถอยเข้าหรือยังไงนะ ล็อกสุดท้ายนี่เลยฮะ ไหนวะ หรืออยู่ล็อกเมื่อกี้เหรอ อ๋อนี่ครับนี่อยู่นี่ โอ้ให้ถอยเข้าด้วย โอ้โห ให้เราเข้าในซอกเลย โอ้ยปีน <laughs> ปีนเกาะกลางก็เลย ครับผมขอถอยมุมมองข้างนอกแล้วกันนะเพื่อนๆ เพื่อความรวดเร็วนะ <laughs> ถอยข้างในจะใช้เวลานานอยู่นะ ยังถอยไม่เก่งครับ หลังๆก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะตั้งแต่ เล่นคอนเทนต์พยายามขับให้สมจริงที่สุดนะ ก็จะถอยภายในรถนะเพื่อนๆ โอเคครับนะ อาจจะไม่ตรงเป๊ะ 100% นะเพื่อนๆ <laughs> นะครับโอเคถ้าเพื่อนๆชอบให้ผมเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะอยากให้ขับรุ่นไหน รุ่นอะไรก็ลากงานอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันได้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะเจอกับผมได้ทุกวัน 9 โมงนะครับผมลงคลิปทุกวัน 9 โมงนะครับ มีเกม Snow Runner American Truck Runner แล้วก็ Euro Truck Runner ครับ3เกมนี้นะสลับกันเล่นนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวไงคลิปนี้ผม ขออนุญาตมาไปที่หลังลาไปก่อนสวัสดีครับ